ที่ได้เข้ามาณสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็ช่วยด้วยนะครับก็ ครับผม ก็สามารถทำบุญได้นะครับ ก็เราก็นอกจากจะวันนี้สนุกสนานกันแล้วนะครับ
แฟนคลับถามว่าน้องนนท์ไม่มาหรอ
เราก็สามารถ ให้คนอื่นอ๋อต้องถือเลยนะครับ ได้ครับ
ให้โดนถือ
ได้ครับ
อ๋อ
ทำตัวเป็นคนกันไปเอาใจเย็นๆนะคะ
อันนี้เราเวลาทำบุญเราก็ต้องพูดแบบว่าเป็นทางการทางงานนะครับ
ใจเย็นๆนะคะตรงกับค่ะ
ขออนุโมทนาบุญกับท่านทุกท่านที่
โอ้ ยทางนี้ทางนี้ทางนี้เขาให้แบงค์สีเทาทางนี้ทางนี้
ได้ร่วมกันทำบุญนะครับ
ขอบคุณครับโอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
500เอา 1,000 เจ๊จะใส่1,000ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เลิศเอาแบงค์ร้อยมาใส่แบงค์ร้อยสา
โอ้นี่ 1,000 1,000มาแล้ว
ธุ เอานี่นี่นี่ลูกนี่นี่นี่
ครับครับ ขอบคุณครับ
เลิศ โอ้ยตายแล้วตายแล้วเจอกันชาติหน้าเจอ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เลิศเลิศเลิศดูมีกรรมวิธีมีกรรมวิธีค่ะ
ขอบคุณครับทำบุญกันครับ
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ขอบคุณครับ
ได้
ครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับฝั่งนู้นสู้ไหมฮะผม
สู้ไหมสู้ไหมฝั่งนี้สู้ไหมโอ้โห
ได้เวลาตบมือกดดันครับผม
อันนี้คุณแม่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ โถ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 
โอ้ขอบคุณยังไม่หมดเลยครับ
นนใจร้อนนนใจร้อน
โอ้แบงค์เทาอีกแล้วครับผมขอบคุณครับ
โอ้ยแม่เทาแม่ม่วงโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้นี่จะหมื่นแล้วครับผม
โอ้ ยเลิศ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 
ชาติหน้าไหวสวยอ่อนออกไหวรวยนะฮะ
ครับ
จ้า
ยังมีอีกเหรอครับมีอีกเหรอฮะ
จ้า
ก็ขอให้นะครับอาการป่วยนะครับทุกอย่างนะครับวันนี้มีหลายๆคนมาก็ขอให้อาการหน้ามืดตามัวปวดหัวเป็นไข้คลื่นไส้อาเจียนวิงเวียนศีรษะอาหารไม่ย่อยปวดท้องบ่อยๆนั้นหายไปนะครับแล้วก็ขอให้สิ่งดีๆกลับคืนสู่ทุกท่านในวันนี้ครับผม
โอ้สาธุขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณน้องๆ
โอ้โหสุดยอดมากๆนะคะ เดี๋ยวเสร็จจากน้องนนท์นะคะเดี๋ยวเราก็จะได้เจออีกนนท์นึงแต่เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน